สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำอ๋าเมืองน้ำดำ Channel ค่ะ และช่วงชวนแฟนเข้าครัวในวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะพามาทำกันก็คือ
คือหยังครับ
แทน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  ให้ทายว่าคืออะไร
ซกเล็กมาม่า
เรียกมาม่า ตำมาม่าค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเรา
ไปเบิ่งครับวิธีทำมันนะ มีหยังแหน่นะ บักนาว
มะนาว มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว กระเทียม พริกสุกนะคะ น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีกุ้งกับปลาหมึกนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปลงมือตำกันเลยจ้า
ขั้นตอนการทำครับบัดนี้
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกค่ะ พริกใส่ตามความเผ็ดที่เราชอบเลยนะคะ ประมาณนี้นะ
มักเผ็ดอยู่เดะ
เผ็ด
ใส่หมดแล้วยังเจียว
พริกอันนี้เผ็ดมาก
อิหยังดอก
พอโขลกพอหยาบนะคะ เราก็จะใส่ ถั่วเกียวลงไปก่อนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่แตก ต่อมาเราก็ปรุงรสค่ะ
ผงชูรส
ผงชูรส
ใส่หลายรสมักหลายอยู่ อิหยังดอก
<laughs> อดตายานแท้ อันนี้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ
ขาดบ่ได้เลยบัดนี้
น้ำปลาร้า คนหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเรามันเข้มข้นเนาะ
เข้มข้น
มันก็สินอนข้น โอ้ บีบมะนาวค่ะ ตามชอบเลยนะคะ
มักเปรี้ยวใส่หลาย
โขลกโขลกโขลกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลมะพร้าวของเรามันจะไม่ละลายนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ก็วัตถุดิบหลักของเรานะคะ มาม่าจ้า
อืม
อันนี้ลวกสุกแล้วนะจ๊ะ
ลวกมาม่าต้องลวกสุก
ใช่แล้ว เอามาม่าดิบมาตำมาได้เด้อ ใส่ลงไป หรือว่าอาจจะได้ก็ไม่รู้เนาะเป็นเมนูใหม่
ได้เดี๋ยวลองเบิ่ง
ตำมาม่าดิบนี้
มื้อหน้าลองเบิ่ง
<laughs>
หอมเนาะปลาร้า คือแล้ว
ถ้าชิมรสได้ตามชอบแล้วนะคะ ก็ เนี่ย กุ้งลวกค่ะ ใส่ลงไปเลย
มาสีสันมาเลย
ก่อนจะลวกตัวใหญ่มาก ลวกไปแล้วเหลือตัวนิดเดียว หมึกลวก ลงไป
จะแซ่บเลย คนให้เข้ากันเลย
หยวกพวกหยวกพวก นี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ
พร้อมตักเสิร์ฟ หน้าตาด้วยกันนะครับ เครื่องหลายๆเนาะ กินกับผักหลายๆ ผักเราก็หลายครับมื้อ มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ได้เวลาแล้ว เรามาชิมฝีมือแล้วบัดนี้ เป็นจั่งใด ตาแซ่บนะกุ้ง โตพอดีพอดีผักหลายๆ ผักยอดฮิต อือฮึ กินกับตำใส่กินกับผักหลายๆ แซ่บ ตำมาม่าครับตำมาม่า ตำใส่กุ้ง กับปลาหมึก โอ้เข้าท่าอยู่ครับเข้ากัน มันก็ผักหลายๆแนวครับ แซ่บ นัดกันกับอ้ายใหญ่หลายรอบแล้วบ่ทันพ้อกันอยู่ครับอ้าย ปีเตอร์ MRC เพิ่นบ่ค่อยว่างครับเพิ่นงานหลายติดธุระหลายเพิ่น ในตอนนี้ก็เลยได้นั่งกินคนเดียวไปก่อน เดี๋ยวสิได้พ้อกันอีกนำเพิ่นครับ เชฟมอดเมืองย่า เชฟหอยเมืองอุดรครับ โอ้ บ่ได้เจอกันโดนแล้วเนาะ ต้องนัดกันปาร์ตี้กันจักมื้อครับ หามื้ออยู่ โอ้เข้ากันอยู่ครับกุ้งปลาหมึกตำใส่ มาม่า ผักหลายๆครับ บรรยากาศกำลังดี อยู่หน้าบ้านคือเก่าครับมื้อนี้ คำใหญ่ๆเลย เผ็ดได้ที่เลย มะระขมอำลำ โอ้ อิ่มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เบิดถาดเลย คนเดียว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ จั่งพ้อคลิปหน้าครับ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยครับ ให้กำลังใจนะครับ ครับ จั่งพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ